ตะเภาแก้วครับฝ่ายแดงแล้วก็เฟอร์รารี่ฝ่ายน้ำเงินอันนี้เป็นยกที่สองครับ เฮ้ยให้ไปหันข้างอย่างนั้น
ตอนที่ไม่ได้ยืนคู่กันเนี่ย ดูเฟอร์รารี่เล็กนะแต่พอไปยืนคู่กันเนี่ย ตัวเท่ากันเลยนะ
เก๋ากว่าอยู่แล้วนะเฟอร์รารี่ถ้าพูดตามตรงนะ
เราอาจจะเห็นตะเภาแก้วบ่อยก็รู้สึกว่ามันใหญ่เนาะ
ใช่ ต่อยยากกว่าแสงมณีด้วยเพราะมันตัวใหญ่กว่าแสงมณี
ใหญ่
แต่เดี๋ยวต้องรอดูตอนมันมุด
ใช่
<laughs> แล้วรอให้เปิดเพลงมุดก่อน
แต่ดูว่าไฟเนี่ย หน้าเฟอร์รี่จะเป็นอะไรนะรอยไหม้อีกหรือเปล่า
แต่ว่าแก้วบอกถ้าใช้ครีมดีก็อาจจะไม่
ดีนะใช้ครีมดี
<laughs> ถามทำไมแสงมณีหน้าไหมแต่พอแก้วตอบไปแล้วสงสัยพี่เขาใช้ครีมดีครับ
หน้าเขาเลย
หน้าก็เลยบาง
ไฟที่แล้วเฟอร์รี่ก็หน้าไหม้เหมือนกัน
อ่า ก็ถามหาตะเภาแก้วก็ต้องถามหาเข่าครับ มาดูว่าจะเปิดเกมตีเข่าได้หรือเปล่า ส่วนเฟอร์รารี่เองไม่ต้องบอกครับเก่งอยู่แล้วครับตัวนี้ฝีมือจัดจ้านครับวงในก็ได้ โอ้ยจับในดีนะวันนี้
มาแล้วมาแล้วแรงขึ้นเรื่อย
เพื่อนเราฟังเสียงเชียร์เลยครับคู่นี้ผมไม่ฟังเสียงเชียร์เลย ก็สู้เข่ากันสนุกครับเฟอร์รารี่เองก็สู้เข่าได้ดีครับไฟนี้ ตะเภาแก้วนี่อาจจะยังดูเกร็งๆอยู่ เฟอร์รารี่นี่มาเก๋าเลย ขวางไว้ตี ตะเภาแก้วตี ตีครับนี่ครับ ตีซ้ายตีแล้วก็คาไว้ มาดูครับว่าจะเป็นอย่างไร
แรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้ว
ตามไปเตะขวา เตะขวาคืนเหมือนกันครับแล้วก็ดักแทงเข่าขวาครับเฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่ว่ายังไงเอ่ยตะเภาแก้วตีซ้ายเฟอร์รารี่ยกซ้ายขึ้นแล้วก็ตะเภาแก้วเด้งตีตีแล้วก็คาแล้วก็ขวาง ก็ค่อยๆถอยรอคุมจังหวะครับดักเตะซ้ายแล้วก็ต่อยหมัดขวาแล้วก็เตะขวาครับ ตะเภาแก้วไม่สนดื้อครับมวยตัวนี้เบียดเข้าไปเบียดเข้าไปไล่แขนงัดเข้าไปเฟอร์รารี่ตีก่อนหนึ่งที่ตะเภาแก้วเสียบขึ้นเสียบซ้าย พยายามบิดออกมาครับนี่เป็นยกที่สามเท่านั้นครับแต่ว่าเกมเนี่ยเร่งเร็วเหลือเกินครับ ตะเภาแก้วก็น่าจะวางเกมถูกแล้วครับถ้าจะไปเร่งยกสี่ผมว่าอาจจะลำบากครับเร่งยกนี้แหละ เฟอร์รารี่เองก็ต่อยตามเหลี่ยมตามทรงไปเรื่อยๆครับไม่เสียหายครับเตะขวาไปตะเภาแก้วเฟอร์รารี่ตามไปเสียบเข่าขวาบิดมาวงในภาคนี้ท่านี้หมดยกสาม ตามมาต่อครับ เชื่อว่ายกนี้ยกสี่ตะเภาแก้วต้องเร่งอีกนะครับเร่งอีกยกหนึ่งแต่ว่าราคาผมบอกอยู่ตะเภาแก้วนะครับ ตะเภาแก้วต่อครับประมาณสามสองได้ เป็นประเภทอย่างนี้แหละครับ ตีหัวเข้าบ้านครับเปิดเกมบู๊ท้าสู้ท้าชนครับ พูดไปนี่มีตกราวอย่างเดียวนะครับผม เฟอร์รารี่ก็ดักออกแข้งครับแข้งซ้ายแข้งขวามีหมัดด้วยครับไฟนี้แล้วก็ลูกเสียบเข่าของเฟอร์รารี่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เสียบได้น้ำได้เนื้ออยู่แต่ว่าเครดิตการเดินครับเปิดเกมสู้ครับอยู่ที่ฝ่ายแดงตะเภาแก้วสิงห์มาวิน เนี่ยเฟอร์รารี่ดักเข่าสวยครับ ตะเภาแก้วเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปเฟอร์รารี่ตีตะเภาแก้วตี
แรงขึ้น
ตีซ้าย กรรมการนี่ ดูกรรมการด้วยนะคู่นี้ <laughs> ดูกรรมการด้วยครับถือว่าโอเคเตะขวาก้านคอตะเภาแก้วเตะคืนเฟอร์รารี่เตะคืนคนละดอกคนละทีครับมีตามมาจิ้มเข่าได้นิดหน่อย เบียดเข้ามาตีขวา เฟอร์รารี่ตีขวาคืน เฟอร์รารี่พยายามขวางตะเภาแก้วก็ดื้อตีครับ
แข็งแรงที่กันนะตะเภาแก้วครับลูกจังหวะลูก
ถือว่าแข็งแรงแข็งแรงตะเภาแก้ว ไอ้ครับเฟอร์รารี่สวยงามครับเตะขวามาได้หนักอยู่เหมือนกันเบียดเบียดพยายามจะเท เด้งตีขวาเฟอร์รารี่ตะเภาแก้วพยายามเด้งตีขึ้นกรรมการจับแล้วออกมาออกมาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
เร่งขึ้นเรื่อยๆครับถือว่าตีกันมัน
มาแล้วครับเดินเข้าหาเฟอร์รารี่ดักเตะขวาตะเภาแก้วพยายามจับครับนี่ครับถีบไปได้ดักแทงเข่าซ้ายเฟอร์รารี่ตะเภาแก้วพยายามเบียดตีขวา ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยคู่นี้ถึงฎีกาอย่างแน่นอนครับถึงฎีกาอย่างแน่นอน เบียดออกมาหมุนซ้ายเฟอร์รารี่ตะเภาแก้วเตะขวาไปเฟอร์รารี่ต่อยหมัดยังไม่มีใครโดนบิดล้มเลยนะครับ ยังไม่มีใครโดนบิดล้มเลยนะครับระวังเอาไว้ดีๆกรรมการอาจกำลังหาตัวชนะอยู่ก็ได้เฟอร์รารี่ถอยไปตะเภาแก้วเดินเข้าหา
จังหวะนี่
เฟอร์รารี่เอาไงพยายามพยายามตีเข่าครับตะเภาตี ตะเภาแก้วตีกรรมการจับแล้วครับกรรมการจับแล้วครับ
สวยมากเฟอร์รารี่ ดูแล้วว่าจะออกยังไงครับนี่ยกสี่ครับผมก็เป็นทุกผ่านแล้ว
เตะขวาไป ถอยออกมาตะเภาแก้วจับแล้วก็ตีซ้าย ดึงออกมาพยายามตีดึงออกมาตีนี่ครับ ฝังไว้ก็ตีอยู่ดีครับตีข้างหลังครับตีขวา
ไม่รู้เหมือนที่นี่ออก
ดื้อจริงๆครับ
จังหวะนี้ต้องดู
พอโดนจับอย่างนี้ก็ผมก็หงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะครับถ้าจะมาปั้มผมแบบนี้
ตะเภาแก้วหยุดเดิน
ไปขวาเข้าไปเฟอร์รารี่ก็ถอยถอยแล้วโอ้ยปักศอกสวยตามเข้าไปปวกครับนี่ครับเมาหรือเปล่า ชุดนี้ถือว่าทำได้เจ็บครับสำหรับเฟอร์รารี่ครับ โอ้โห ไปยกสี่ครับ
ฮาครับมีหมัดปลายยกสี่ครับ
ยกสุดท้ายครับไปแดงต่อ สามหนึ่ง ครับเพื่อนๆครับจริงๆเมื่อกี้ถ้าไม่โดนศอกปลายยกในราคาน่าจะไป สิบหนึ่ง แล้วครับ
สี่นี่
แต่ว่ามาได้ศอกถือว่าชิงดำครับมวยคู่นี้ถ้าเป็นราคานะ ดูมวยไทยใจเป็นกลางครับเพื่อนๆคิดว่าใครชนะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆในเวทีกับผมบอลวีรศักดิ์นะครับวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับ
ยัง ไม่นิ่งครับยังไม่นิ่งครับต้องรอดูว่าจะออก
ตัวแก้วเดินเข้าหา นี่ครับเฟอร์รารี่ก็ยังถอยตั้งรับรอออกอาวุธอยู่ครับ คมคีตีขวาไปครับ
ไม่รู้ครับใครชอบมวยใครไม่ชอบมวย
เพื่อนๆชอบใครนะครับตะเภาแก้วเดินไปอยู่ครับขวาไปขวาไป ขวาไปตีตีตีนะครับตีนี่ครับ
มันจับคนตีได้
ตีครับเฟอร์รารี่ตีแล้วคาครับตะเภาแก้วก็ยกคืนอยู่กรรมการเห็นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ
ล็อก
อ้าวพอแล้วอ้าวพอไหมไม่พอเดินเอาอีกโดนแข้งขวาไป ตีขวา ตีขวา ตีซ้าย พยายามตีเฟอร์รารี่ขี่ไว้เฟอร์รารี่ขี่ไว้ครับ เอาแล้ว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 ตะเภาแก้วพอแล้วเฟอร์รารี่กับพอคือกันครับ พอแล้วครับเพื่อนๆชอบใครคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับคิดว่าใครชนะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะจ๊ะ ไปดูผลการแข่งขันเลยครับแต่ว่าก่อนจะไปดูผลนะขอเลยคอมเมนต์มาก่อนคิดว่าใครชนะดูกันมาถึงตรงนี้ครับ
ราคาบนล็อกเป็นปั่นป่วนนะ ขึ้นเลยแหละ
เสมอครับราคาเสมอนะครับราคาเสมอนะครับราคาเสมอครับเสมอแดงครับ คิดว่าใครชนะครับถึงตรงนี้แล้วครับกรรมการหยิบใบคะแนน เฟอร์รารี่แฟร์เทคครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปครับ ทีมงานโดดเฮครับ ก็มาจากราคาวันสักแปดหนึ่งได้ครับ แปดหนึ่งพลิกครับเฟอร์รารี่ชนะตะเภาแก้วสางแคน โอเคครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเดี๋ยวติดตามครับหวยคนนี้คงมีได้เจอกันอีกแล้วครับ